วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ที่น่ารักของคุณครูตุ๊กตานะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูตุ๊กตาจะพาไปพักผ่อนนะคะ อ้าวเด็กๆฟังเพลงก่อนนะคะ หลับตาเสียอ่อนเพลียทั้งวัน นอนหลับฝันเห็นเทวดา มาลายมาลำงามคำโสภา มาลายมาลำงามคำโสภา พอตื่นขึ้นมาเทวดาหายไป พอตื่นขึ้นมาเทวดาหายไปนะคะ เพลงอะไรคะเด็กๆ เพลงนอนหลับนะคะ หลับตา เพลงหลับตา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการพักผ่อน หน่วยขยับกายสบายชีวีนะคะ เรื่องการพักผ่อนค่ะ การพักผ่อนที่ดีคือการอะไรคะนักเรียนในเพลง คือการนอนหลับนะคะ การนอนหลับ นักเรียนเคยนอนหลับไหมคะ เคยนอนหลับนะคะ นอนหลับ การพักผ่อนที่ดีคือการนอนหลับ นอนต้องนอนให้หลับ นอนเวลาไหนเอ่ย นอนเวลามาโรงเรียน รับประทานอาหารกลางวันเสร็จ เล่นอยู่พักหนึ่ง คุณครูตุ๊กตาก็จะให้เด็กๆ นอนพักผ่อนใช่ไหมคะ เพื่อจะได้พักผ่อนร่างกาย เราเป็นเด็ก เราต้องพักผ่อนร่างกายให้เยอะๆ นอนอีกครั้งหนึ่งตอนไหนคะ ตอนกลางคืนใช่ไหมคะ ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนทำกิจวัตรประจำวัน รับประทานอาหาร อาบน้ำเสร็จ ทำการบ้านเสร็จ ดูทีวีน้อยนึง นิดนึงนะคะ ดูทีวีนิดนึง ก็นอนได้แล้วนะคะ นอนก็ต้องนอนให้หลับ ไม่ใช่นอนดิ้นไปดิ้นมากระดุกกระดิก นอนพักผ่อนเราจะได้พักผ่อนสมอง สมองก็จะได้เจริญเติบโตนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะได้สดชื่นนะคะ สดชื่นแจ่มใสเลย มาโรงเรียนก็จะได้มีสติ หรือสมองในการคิด คิดออก คุณครูถามก็คิดออกนะคะ เพราะฉะนั้นการพักผ่อนที่ดีคือการทำอะไรคะ คือการนอนหลับนะคะ คือการนอนหลับ นอนให้หลับ คุณพ่อคุณแม่นอนหลับไหม คุณพ่อคุณแม่ก็นอนหลับ ทุกคนต้องพักผ่อนนะคะ พักผ่อนโดยการนอนหลับ ไม่ใช่พักผ่อนโดยการเล่น เล่นไม่ถือว่าเป็นการพักผ่อนนะคะ เป็นอาการออกกำลังกาย พักผ่อนต้องพักผ่อนให้นอนให้หลับ เราจะได้มีแรงมีกำลัง สมองก็จะได้พักผ่อน เข้าใจไหมคะ เข้าใจแล้วนะคะ ผมเข้าใจแล้วคุณครูจะให้เด็กๆทำงานโดยการระบายสีการนอนหลับนะคะ การนอนหลับหรือการพักผ่อนนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ